ให้มันได้อย่างนี้เคมาโอ้โหเต็มหน้ากระดานเจตามมาอีกติดติดโอ้โห เอาเว้ย กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยนะจ๊ะ แล้ววันนี้พบกันเช่นเคยกับช่องชวนมาดูจ้า แล้ววันนี้เราจะมารีวิวเกม Speed Winner ผู้ชนะแห่งความเร็วนั่นเองนะจ๊ะ จะแตกไม่แตกยังไงฝากติดตามกันด้วยเด้อ แล้ววันนี้จ้าเราเติมเครดิตกันมาด้วยงบ 10,000 บาทจ้า จัด bet 100 ไปเลยจ้า 10 หมุนเทอร์โบกันไปเลย ทุนหนาจ้าวันนี้ทุนหนานะจ้า เอ้ย ยังไง 2,160 จ้า เอ้ย เคมา โอ้โห ตัวคูณมา 16 เท่าไหร่จะ 2,880 จ้า ยังไง เอ้ย bet ร้อย โอ้โห เข้า scatter ไปแล้วกับ bet ร้อยจ้า หมุนฟรี 8 หมุนจ้า เอ้ย ยังไง เข้าให้หรือเปล่าจ้า หมุนฟรี bet ร้อย โอเคมา ยังไงจ้า ยังไง คูณ 4 เอ้ย คูณจังตังไม่จ่ายหรือเปล่าจ้า เจมา หน้าเจมา ยังไง เค อี เหลืออีก 2 หมุนจ้า 1 หมุนยังไง คูณ 12 เข้าหรือเปล่า โอ้โห คูณ 19 1,280 จ้า เคมา เคมา ยังไง รถมาไหม เอ้ย 5,575 บาทจ้า ไปกันต่อ เคมา โอ้โห จังหวะนี้ เท่าไหร่จะ 9,915 จ้า เอ้ย อย่างสุด ไป หมุนไปกันต่อ เอ้ย bet ร้อยอย่างโหด สำหรับคนทุนเยอะแนะนำ bet ร้อยนะจ๊ะ โอ้โห คูณ 9 3,779 จ้า ไปกันต่อ และเราจะซื้อสปินนะจ๊ะ ลองสูตรรถมากกว่า1คันนะจ๊ะ แถวสุดท้ายกดซื้อเลย 5,000 ดูซิว่าสูตรนี้จะเข้าไหม ได้สูตรนี้มาจาก TikTok นะจ๊ะ ลองจะลองเทสดูเข้าไม่เข้ายังไง เข้าไหมเนี่ย แปลกๆแล้ว แปลกๆ แปลกๆแล้ว โอ้โห แปลกๆ แปลกๆจริงๆ เอ้ย คูณ15 คูณจางตังไม่จ่ายหรือเปล่า โอ้โห เคไม่มาวะ เฮ้ย 1,920 หาขาดทุนอย่างเยอะ อ่ะ ไป เดี๋ยวลองสูตรใหม่จ้า ยังไง เอ้ย เออ เฮ้ย ยังไง 4,110 จ้า เอ้ย ลองสูตรนี้ดีกว่า ถุงมือมากกว่า2 แถวสุดท้ายจัดไป เอ้ย อันนี้เป็นสูตรที่เราเล่นประจำนะจ๊ะ ถ้าถุงมือสีเขียวอะมากกว่า2ตัวแถวสุดท้ายอะเราจะกดซื้อ สูตรนี้ส่วนใหญ่เข้าประจำนะจ๊ะ ลองมาดูครั้งนี้เข้าไม่เข้ายังไง เข้าไม่เข้ายังไงเอ่ย เอ้ย มา จัดมาหน่อย เอมา เอ้ย เออ อือหือ ล้อมา โอ้โห ยังไง 5,760 เอา ยังไง เต็มกระดาน โอ้โห สูตรนี้เอาเรื่องเว้ยเฮ้ย 8,870 เอ้ย กำไรหลายพันอยู่ ไปกันต่อ โอ้โห เคมา โอ้ย อย่างโหด 2,160 จ้า โอ้โห มาดอกนี้ หน้าเคกระจายว่ะ โหย ยังไงสิ คูณ6 โอ้โห 6,660 จ้า และเช่นเคยนะจ๊ะ คลิปนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนะจ๊ะ เราจะทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะจ๊ะ โอ้โห เออ เอมากระจุยกระจายเว้ย เออ เอาวะ 8,910
และเงินรางวัลรวมที่เราเล่นได้วันนี้ทั้งหมด 62,160 จ้า ฝากเพื่อนๆติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องชวนมาดูด้วยนะจ๊ะ แล้ววันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย